ครับวันนี้ผมก็ได้รับเงินนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือมานะครับผมวันนี้ก็ได้รับมา2รายการนะครับ 0.35 ยูโรนะครับแล้วก็ 0.17 ยูโรนะครับอันนี้ทำฟรีบนมือถือนะครับไม่มีการลงทุนนะครับสามารถทำได้จริงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีจากการเล่นเกมผ่านมือถือนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับจำนวน2รายการนะครับก็คือ 0.4 ดอลลาร์และก็ 0.2 ดอลลาร์นะครับค่าเงินในแอปนะครับจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์เนาะเมื่อทางแอปจ่ายเงินให้เราเนี่ยมันจะเป็นค่าเงินของยูโรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินที่จะเปิดให้ดูก่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเพื่อยืนยันการถอนเงินก่อนนะครับผมอันนี้เป็นประวัติการถอนเงินนะครับเมื่อ2วันที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนออกไปนะครับระยะเวลาการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยเพียงแค่1วันนะครับเงินก็เข้าสู่ กระเป๋าทันทีนะครับเมื่อเราถอนเงินออกไปนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นประวัตินะครับ แอปนี้นะครับก็มีชื่อว่า Cashy'me all นะครับตามชื่อแล้วก็รูปด้านซ้ายมือเลยที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เนาะส่วนวิธีการสมัครอะไรต่างๆเนี่ยจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูคลิปที่1กันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนถึงเราจะทำเงินจากแอปนี้นะครับ เมนูทั้งหมดในแอปนะครับมันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับพยายามดูคลิปวิดีโอให้จบก่อนนะแล้วก็ค่อยไปใช้งานแอปนะครับจะได้ไม่งงจะได้เข้าใจในการใช้งานนะครับผม เมนูทั้งหมดมี4เมนูด้านล่างเลยนะครับก็คือตรงนี้ด้านล่างนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของแอปต่างๆนะครับของเกมต่างๆที่จะให้เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเข้ามาเล่นนั่นเองนะครับเกมแรกเนี่ยมันเป็นเกมปลานะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เนาะเป็นเกมยิงปลานะครับแนวคาสิโนนะก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เล่นแนวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการพนันนะครับผมใครที่อยากจะลองเล่นก็เล่นได้นะ กดสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการติดตั้งนะครับผมจะได้รับคะแนนนะครับตามนี้นะครับบวก20คะแนนนะคะแนนในเกมนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นแอปในส่วนของการดูหนังนะครับผม VU นะครับอันนี้ก็ลองไปติดตั้งดูนะครับจะได้รับ19คะแนนนะครับ ด้านล่างนี้ก็มีเกมให้ติดตั้งอีกเยอะเลยนะครับประมาณ 4-5 เกมนะครับสามารถติดตั้งทุกเกมได้เลยนะครับมือถือบางเครื่องเนี่ยอาจจะได้เกมไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เขาจะสุ่มเกมมาให้นะครับว่าจะเป็นแอปไหนเกมไหนให้เราติดตั้งนะเราก็ติดตั้งตามที่มันขึ้นให้นะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรามากดตรงคำว่า My App นะครับเมนูที่2นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของแอปต่างๆที่เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดมานะครับให้เราเข้าไปใช้งานผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับผมถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับ ถ้าเข้าผ่านหน้าจอหลักมือถือเนี่ยเราจะไม่ได้รับคะแนนนะครับผมก็เข้าให้ดีนะ บางคนอาจไปเล่นผ่านหน้าจอมือถือนะครับ คะแนนไม่ขึ้น อันนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผม เมนูที่3นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.2 ดอลลาร์เนาะ การถอนเงินเนี่ยก็ใช้ในส่วนของบัญชี PayPal ในการรับเงินนะครับ ใครที่ยังไม่มี PayPal นะครับ หรือว่ายังไม่เคยสมัคร PayPal เลยนะครับ ตอนนี้ PayPal ก็ยังไม่เปิดให้สมัครในส่วนของประเภท แบบส่วนตัวนะ มันจะเปิดแค่ประเภทธุรกิจนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันยากนะครับ มันต้องเป็นคนที่ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็จดทะเบียนในส่วนของธุรกิจนะครับ ถึงจะใช้งานประเภทนั้นได้นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะ แต่ก็ใช้งานไม่ได้นะครับผม ใครที่ไม่มีเลยนะครับ ก็แนะนำไปทำช่องทางอื่น True Money Wallet Bitcoin นะครับ ช่องทางนั้นสามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องทำแยกกันกับ PayPal อยู่แล้วนะครับ ขั้นต่ำนะครับ เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับสำหรับ 2,000 คะแนนเนี่ยก็แนะนำให้ถอนทันทีนะครับ อย่าเก็บไว้นานนะ ก็ครบขั้นต่ำก็ถอนออกเลยนะครับ ให้เงินเนี่ยไปอยู่ใน PayPal จะดีที่สุดนะครับ วิธีการถอนเงินครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราสแกนใบหน้าอัปโหลดรูปภาพของเรานะครับ แล้วก็กรอกบัญชี PayPal ทั้งอีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ สามารถดูได้ในคลิปที่1นะครับ ได้สอนไว้แล้วนะครับผม ตรงนี้เมื่อเรากรอกครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็กดถอนได้เลยนะครับ มันจะบันทึกในส่วนของบัญชี PayPal ไว้ให้เรานะครับ การตรวจสอบยอดเงินนะครับ ไม่เกิน 7 วันนะครับ จากที่ทำการถอนมาเนี่ย 1 วันเงินเข้าเลยนะ อันนี้ผมจะถอนไปอีก 0.2 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 2,000 คะแนนนะครับ กดถอนไปนะ ถอนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8 ดอลลาร์นะครับ 8 ดอลลาร์นะครับผม ค่าเงินในแอปเป็นดอลลาร์เนาะ เมื่อตอนจ่ายมาให้เนี่ยจะเป็นค่าเงินของยูโรนะครับ นี่ก็ลองถอนดูได้นะครับผม ในส่วนของเมนูสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของโปรไฟล์นะครับ หน้าโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราต่างๆ ที่เราใช้สมัคร แล้วก็มีการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้นะครับ กดบวกไปนะครับผมเมื่อเรากดบวกแล้วเนี่ยมันจะมี ช่องทางการแนะนำให้เรานะครับ เราสามารถแชร์ไปช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ เมื่อเพื่อนของเราดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเนี่ย และก็สมัครเข้าใช้งานเราจะได้รับ 100 คะแนนนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนเราสมัครเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเข้ามาใช้งานเนี่ย เราจะได้รับอีก 25%นะครับจากคะแนนของเพื่อนนะครับ ผมก็ไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้เนาะจะทำให้เราเนี่ยได้รับคะแนนเร็วขึ้น แล้วก็ได้ถอนเงินเร็วขึ้นนะครับ มันค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า มือถือมันก็ช้าแล้วเนาะตัวเกมก็ช้าด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการใช้งานของแอปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับผมถ้า ใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ติดขัดตรงไหนก็สามารถทัก inbox แฟนเพจมาถามได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ